ค่ะเราก็ไปเยี่ยมคุณคุณยายหวานกับคุณตาม้ำนะคะ คุณยายกับคุณตาก็อยู่กันสองคนนะคะ น้ำก็ท่วมบ้านนะคะ เราก็อยากจะได้ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วย ซื้ออาหารไปฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากวัน
พวกเราก็กำลังพับขากางเกงไปหายายหวานกับตามัมนะคะเพราะว่าบ้านยายหวานเขาน้ำท่วมนะคะ
เวลา ที่เราอยู่มาด้วยกัน มีทั้งสุขและทุกข์ที่เราร่วมกันฟันฝ่า
ทางเข้า
เราก็ชอบมาด้วยกัน ทำกิจกรรม
วันนี้เราก็มาเยี่ยมคุณยายหวานกับตามามนะคะก็
ร่วมกันมาเป็นช่วงเวลา ที่ดีที่แสนสั้น
น้ำก็ท่วมบ้านของเขานะคะ พวกเราก็เลยมาเยี่ยมค่ะ
ทุกทุกวันได้ผ่านเข้ามาทำให้เราเข้าใจกันและกัน
ไอ้หวานหนูพวกหนูซื้อขนมซื้อนมมาฝาก
นะนะทั้งครูบาอาจารย์ที่สอนลูก
เพราะเรานั้นเชื่อ เด็กไทยหัวใจ
เหมือนกันพ่อแม่ลูก
ไทย
ทำไม
กล่าวฝากฟ้าขอสัญญาจะไม่ทิ้งกัน
ใจดีๆ มา มั่นขวัญ ทำน้อยได้มากไหลมาเทมา
จะจดจำจะคิดถึงกัน
ยายเห็นเด็กๆไหมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตลอดไป
ดีใจดีใจสงสารยายเขาถ้ามาเยี่ยมนี้ได้ก็ดี
ขออวยพร
ยายชอบ อยากจะมาเยี่ยมบ่อยๆเพราะสงีสารแกแกไม่มี
ให้โชคด ไม่ว่าเราจะอยู่
ลูกก็ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมเพิ่ง
ที่ไหน
แล้วก็พวก
จะยายนี่แหละ
คงมีสักวัน
หนูก็จะหาผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็จะมาเยี่ยม
ที่เรามาพบกัน
เออดีแล้วลูก ก็ทำงั้นอ่ะ
ใหม่
ก็จะให้พัฒนาหน่อย
และสิ่งไหน
เออ
ที่เรา
หนาวมอจ้า
ช่วยยายสงสาร
เคยทำ
หนาวมอ
ยาย
ผิดมา
ดี
ลูกก็โตแล้วนี่กะ
ที่อาจารย์เคยว่า
ดีดีกินดีเยอะอะไรมาอะไรนะลูกนะ
เราก็ขอโท
เรียนกันไปใจดีๆเป็นครูบา
ษ ไว้
โหหนูขอ
อาจารย์
ขอบคุณฟ้
ยะ
วิชาเลย
าที่นำพา
ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งอะไรอยู่เย็น
ให้ เรา มา ได้ เจอกับใคร ที่แสนไกล ไม่รู้จักกัน
เฮ้ยน้ำท่วมเราน้ำท่วมหัวแล้ว
มิดหัวเลย
ทุกทุกวันได้ผ่านเข้ามาทำให้เราเข้าใจกันและกันเพราะเรานั้นคือเด็กไทยหัวใจทำ ตราบฟากฟ้าขอสัญญาจะไม่ทิ้งกัน จะจดจำจะคิดถึงกัน ตลอดไป ขออวยพรให้โชคดีไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน คงมีสักวัน ที่ เรามาพบกันใหม่ ตราบฟากฟ้าขอสัญญาจะไม่ทิ้งกัน จะจดจำจะคิดถึงกัน ตลอดไป ขออวยพรให้โชคดี ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน คงมีสักวัน ที่เรามาพบกันใหม่ คงมีสักวัน เราเพื่อนกัน ตลอดไป